สวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดนะครับจะมาแจ้งอัปเดตสินค้าเติมสต็อกนะครับสินค้าที่นี้วันนี้ก็คือมีดของโคลัมเบียนะครับอ่ามีดโคลัมเบียในรุ่นนี้ก็มีมาบางรุ่นแล้วก็จำนวนหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่เยอะนะครับพอดีช่วงนี้ของค่อนข้างขาดตลาดนะครับแต่แชมป์ขายมีดก็จัดสรรมาให้ประมาณนี้ครับมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับรุ่นแรกเลยนะครับก็คือรุ่น Columbia เอส เอ สี่หนึ่ง นะครับอ่ารุ่นนี้เพิ่งปล่อยคลิปรีวิวออกไปไม่นานนี้เองนะครับก็สวยงามนะครับเอกลักษณ์คือด้ามไม้แดงนะครับโดยหลังสันนี้ก็จะมีหยักตรงนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับทรงมีดโบวี่กึ่งมีดแร่นะครับมีกันมือตรงนี้นะครับก็สวยงามนะครับด้ามลายไม้สวยงามครับมีการตอกหมุดตอกห่วงร้อยรูข้างหลังมานะครับ สวยงามนะครับมีซองไนล่อนนี้แถมให้นะครับผม เอส เอ สี่หนึ่ง นะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับก็คือรุ่น เอส เอ ห้าแปด นะครับรุ่นนี้ก็เคยมีคลิปรีวิวไปนานพอสมควรนะครับยังไม่ได้ทำคลิปรีวิว rerun ให้ใหม่นะครับก็สวยงามนะครับเป็นด้ามไม้สาทรนะครับให้ลายไม้สวยงามนะครับทรงเหมือนเป็นทรง spear point คล้ายๆทรงใบหอกนะครับนี่ครับสวยงามมีการเซาะร่องลึกมานะครับนี่ครับผมสวยงามครับมีการตอกหมุดท้ายด้ามครับมีการแกะลายมานะครับนี่ครับโอ้สวยงามจริงๆครับใบมีดนี่เปิดคมเรียบร้อยแล้วครับมีซองพกไนล่อนให้เช่นกันนะครับรุ่น เอส เอ ห้าแปด นะครับรุ่นต่อไปนะครับคือรุ่น จี สามห้า นะครับอาทรงรุ่นนี้ก็เคยมีคลิปรีวิวไปแล้วนะครับเป็นมีดทรงอาหรับทรงเปอร์เซียนะครับใบมีดครับก็จะโค้งเว้าสวยงามเป็นทรงอาหรับเลยครับที่ด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามไม้สาทรสวยงามครับมีการยึดหมุดแข็งแรงนะครับโดยที่กันนี้ครับจะเป็นกันทองเหลืองเซาะร่องแกะลายมานะครับโอ้สวยงามเลยครับรุ่นนี้นะครับท่านใดครับสายมีดอาหรับมีดแขกก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับต่อไปนะครับคือรุ่น จี ห้าสาม นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่คลาสสิกและสวยงามหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับมีคลิปรีวิวอยู่นะครับผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิว rerun ให้นะครับเนี่ยครับใบมีดครับเป็นทรงมีดแร่เลยนะครับ drop point สวยงามนี้เลยนะครับที่ด้ามครับรุ่นนี้พิเศษครับเป็นการฝังไม้ลงไปในด้ามครับด้ามรุ่นนี้จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแกะเซาะร่องลายมาแบบนี้ครับคือการฝังลายไม้ครับแบบนี้ครับโอ้สวยงามครับด้ามเป็นสแตนเลสนะครับสวยงามเงาเลยนะครับมีกันมือตรงนี้มาให้นะครับที่ใบก็มีการสกรีนโลโก้มานะครับ สวยงามจริงครับ จี ห้าสาม มีซองไนล่อนมีแถมให้นะครับส่วนเล่มต่อมานะครับคือมีดโคลัมเบียโบวี่ เค สามสองห้า เอ นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่หลายๆท่านชื่นชอบและสอบถามครับเพราะว่าเป็นทรงที่สวยงามคลาสสิกนะครับนี่ครับเป็นทรงโบวี่เลยนะครับไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับด้ามก็เป็นด้ามไม้นะครับมีการฝัง turquoise ตรงนี้มาครับสวยงามครับด้ามเป็นไม้สาทรนะครับสวยงามครับพกติดตัวติดไร่เข้าสวนได้สบายๆครับตัวนี้สวยงามครับ เค สามสองห้า เอ ครับและรุ่นต่อไปนะครับคือมีดโคลัมเบียรุ่น เค แปดแปด นะครับรุ่นนี้ก็เคยมีคลิปรีวิวนะครับรุ่นนี้จะเป็นไซส์มินิไซส์จิ๋วนะครับจับถนัดมือครับใช้เป็นมีดแคมป์ครับติดตัวพกไว้ตัดหั่นปาดเฉือนป้องกันตัวยามจำเป็นได้นะครับก็นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมีดใหญ่แล้วนะครับก็เล็กกว่ากันพอสมควรเลยนะครับเหมาะแก่การพกซ่อนพกอะไรติดตัวเป็นมีดแคมป์มีดติดตัวในรถอะไรพวกนี้นะครับก็สวยงามนะครับรุ่น เค แปดแปด มีซองแบบพิเศษแถมให้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับท่านใดครับชื่นชอบมีดโคลัมเบียเข้าใหม่รุ่นไหนเติมสต็อกรุ่นไหนครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับโดยช่องทางการติดต่อครับจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเนี่ยนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับท่านใดครับสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับสนนราคานะครับเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาตลอดนะครับสวัสดีครับ